ข่าวดีวันที่ 28 ธันวาคมนี้ จ่ายเงินเยียวยาอีก สามารถกดเป็นเงินสดได้ คุณได้รับสิทธิ์นี้หรือไม่ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะที่ในวันที่ 28 ธันวาคมนี้นะคะ ทางรัฐบาลนะคะก็จะทำการจ่ายเงินเยียวยาอีกครั้งนะคะ ซึ่งเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2563 ที่ผ่านมานะคะ นางมัลลิกาบุญมีสกุลมหาสุข ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ก็ได้เปิดเผยนะคะว่านายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ก็ได้แจ้งเกษตรกรถึงสิทธิ์ที่จะได้รับต่อการออกประกาศของการยางแห่งประเทศไทย หรือว่ากยท.เรื่องกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง โครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพารา ในระยะที่ 2 ปี 2563/64 รอบที่ 2 จากคณะกรรมการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง โดยประกาศนี้ระบุถึงราคากลางอ้างอิง การขายตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยาง และหลังวันประกาศนี้แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือ ภายใน 3 วันทำการทางธกส.ก็จะทำหน้าที่โอนเงินส่วนต่าง ในงวดนี้เข้าบัญชีเกษตรกรชาวสวนยางโดยตรง ตามสิทธิ์ที่ได้รับ ขณะนี้การยางแห่งประเทศไทยได้ส่งรายชื่อให้กับธกส.ครบแล้ว คาดว่าจะโอนเงินไม่เกินในวันที่ 28 ธันวาคม 2563 ซึ่งก็ทันเป็นของขวัญปีใหม่ให้ชาวสวนยางพารา สำหรับรายละเอียดก็คือ 1. ยางแผ่นดิบคุณภาพดี ราคายางที่ประกันรายได้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคากลางอ้างอิงการขายอยู่ที่ 62 บาท 83 สตางค์ต่อกิโลกรัม ด้วยราคากลางอ้างอิงสูงราคาประกันรายได้จึงไม่ต้องจ่ายส่วนต่างหรือว่าชดเชย 2. น้ำยางสด ราคายางที่ประกันรายได้ 57 บาทต่อกิโลกรัม แต่ราคากลางอ้างอิงการขายอยู่ที่ 49 บาท 83 สตางค์ต่อกิโลกรัม เกษตรกรก็จะได้รับชดเชยอยู่ที่ 7 บาท 17 สตางค์ต่อกิโลกรัม 3. ยางก้อนถ้วย ราคายางที่ประกันรายได้คือ 23 บาทต่อกิโลกรัม ราคากลางอ้างอิงการขาย 19 บาท 35 สตางค์ต่อกิโลกรัม เกษตรกรจะได้รับชดเชยอยู่ที่ 3 บาท 65 สตางค์ต่อกิโลกรัม สรุปก็คือได้รับส่วนต่างในยางพารา 2 ชนิดก็คือ น้ำยางสดกับยางก้อนถ้วย นางมาริกากล่าวว่าขณะนี้สถานการณ์ราคายางแผ่นดิบคุณภาพดี อยู่ในเกณฑ์ที่ดี เกินราคาที่ประกันรายได้ไว้ เช่นเดียวกันกับการจ่ายรอบที่แล้ว ซึ่งรอบที่แล้วนั้นนายจุรินทร์เป็นประธานคิกออฟไปเมื่อวันที่ 11 ธันวาคม 2563 มีเกษตรกรได้รับส่วนต่างงวดแรก ตามเกณฑ์ที่รัฐให้นโยบายไว้ โดยนโยบายนี้รัฐบาลประกันรายได้ไว้ที่ยางแผ่นดิบคุณภาพดี ราคา 60 บาทต่อกิโลกรัม น้ำยางสดราคา 57 บาทต่อกิโลกรัม และยางก้อนถ้วยราคา 23 บาทต่อกิโลกรัม โดยกำหนดปริมาณผลผลิตยางที่จะประกันรายได้ก็คือ ผลผลิตยางแห้งจำนวนไม่เกิน 20 กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือน และผลผลิตยางก้อนถ้วยจำนวนไม่เกิน 40 กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือนสำหรับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการจะต้องขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทย หรือว่ากยท.กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และเป็นสวนยางอายุ 70 ปีขึ้นไป ที่เปิดกรีดยางได้แล้วรายละไม่เกิน 25 ไร่ มีสัดส่วนแบ่งรายได้ระหว่างเจ้าของจำนวน 60% และคนกรีดยาง 40% ระยะเวลาโครงการปี 2 ก็คือ ระหว่างเดือนกันยายน 2563 ถึงเดือนกันยายน 2564 นะคะ นี่นะคะก็คือข่าวดีนะคะที่ในวันที่ 28 ธันวาคม 2563 นะคะ ก็จะมีการจ่ายเงินรายได้ชาวสวนยางพารานะคะพ่อแม่พี่น้องที่เป็นชาวสวนยางพารานะคะ ก็รอรับเงินได้ในวันที่ 28 ธันวาคมนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ